วันนี้จะพาไปดู Mazda สอง ในงาน Big Motor Sale สองพันยี่สิบสาม กันนะครับทุกคน มีด้วยกันทั้งหมด สี่ คัน เดี๋ยวไอซ์จะพาทุกคนไปดูกันนะครับผม คันแรกรุ่นพิเศษ Rookie Drive มาพร้อมกับสีใหม่ สีฟ้า Airstream Blue ที่มาพร้อมกับดีไซน์กระจังหน้าแบบ New Wave Design มาพร้อมกับล้อขนาด สิบห้า นิ้ว และฝาครอบลายพิเศษที่มีเฉพาะในรุ่น Rookie Drive เท่านั้นนั้นนั้น มาพร้อมกับสีส้มที่กระจกมองข้าง และสปอยเลอร์หลังสีส้มเช่นกันนะครับผม สุดเท่ด้วยหลังคาสีขาวลาย Kevlar เพิ่มความเป็น Rookie Drive ด้วยคอนโซลหน้าและคอนโซลกลาง สีเดียวกับตัวรถ และไฮไลท์อีกหนึ่งคันในงานนี้ Mazda สอง รุ่น Cab Pop คันนี้มากับสี Deep Crystal Blue พร้อมกับตกแต่งลายสปอร์ตสวยงาม มาพร้อมกับฝาครอบล้อสีขาวเซรามิกเมทัลลิก กระจกมองข้างตกแต่งด้วยสีขาวเซรามิกเมทัลลิก หลังคา wrap สีขาวลาย Kevlar ตกแต่งแผงคอนโซลด้วยลวดลายเส้นสีขาว คันต่อมา Mazda สอง รุ่น สี่ กระจังหน้าแบบ New Wave Design และฝาครอบล้อสีเดียวกับตัวรถ อัปเกรดเบาะหุ้มหนังและผ้า ระบบความปลอดภัยที่เพิ่มจากตัวเดิม ระบบเบรกอัตโนมัติด้านหน้า และสุดท้ายรุ่นท็อป เอส พี Sport มาพร้อมกับกระจังหน้า Sport Design ที่ลวดลายคล้ายกับรังผึ้ง และโลโก้ Mazda ที่มีเรดาร์ทำงานร่วมกับระบบ i-Active Sense มาพร้อมกับกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์รอบคันเช่นกันครับผม ล้อลอย สิบหก นิ้ว สีเทาเมทัลลิก กระจกข้างตกแต่งสีดำเงา เพิ่มความสปอร์ต หลังคาสีดำลาย Kevlar ภายในเบาะหนังหุ้มผ้าแกนลัสเรตคอนโซลหน้าตกแต่งด้วยผ้าแกนลัสเรตเช่นกัน ตกแต่งด้วยลวดลายช่องแอร์สีแดง รุ่นท็อปมาพร้อมกับฟังก์ชัน Adaptive Cruise Control และเกียร์แบบ Paddle Shift มาพร้อมกับฟังก์ชัน Lane Keeping หรือเตือนออกนอกเลนนะครับ สำหรับ Mazda สอง รุ่นพิเศษ Cab Pop และ Rookie Drive มาพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ สองจุดสองเก้า นานถึง สี่สิบแปด เดือน และเช่นกัน Mazda สอง รุ่น Standard รับดอกเบี้ยพิเศษ หนึ่งจุดห้าเก้า นานถึง สี่สิบแปด เดือน พิเศษประกันภัยชั้นหนึ่ง Mazda Premium Insurance สนใจติดต่อรถ Mazda ทุกรุ่น ติดต่อได้ที่เบอร์ผมได้เลย ศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ ห้า สอง ห้า แปด ที่ Mazda Able Navanakorn คอนคอน